ครับก็สวัสดีนะครับ ทริปนี้กลับมาพบกับพวกเรานะครับหวานวิ่ง FishingThailand นะครับหลังที่จากห่างหายกันมานานเลย สามถึงสี่ เดือนนะครับใครที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook จะรู้นะว่าผมออกตกปลาทุกอาทิตย์นะ แต่ทำไมถึงไม่ได้คลิปรู้ไหมฮะเพราะเราไม่ได้ปลานะครับทริปนี้นะครับผม ไม่เคยจองแพที่ไหนนานขนาดนี้นะผมจองไตแหลมมาเนี่ย รู้สึกว่าจะสักสองเดือนได้มั้งเพราะปกติผมจะจองแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลยนะแต่อันนี้ผมจองล่วงหน้ามาสองเดือนเลยนะกับหมายไตแหลมเขื่อนเขาแหลมเนี่ยหมาย เอ่อเกาะไตเย็นครับผมเคยไปได้ไปแล้วถึงสองคลิปมั้งนะฮะเมื่อปีที่แล้ว รู้หมายรู้แนวตีหมดครับไม่ยากครับแต่ปีนี้ครับอุปสรรคของเราคือน้ำเยอะมากนะครับ วันนี้ก็มากับนี่เลยครับเหยื่อ ลำระเบิดครับฟินฟ็อกไทยแลนด์นะฮะแล้วก็สุดสองคนชอบเยอะ มาที่นี่นะฮะไม่พลาดแน่นอนครับ เหยื่อค่ายนี้นะครับแต่ผลงานจะเป็นยังไงนะครับวันครึ่งนะฮะนี่ก็ป๋าไปจะเที่ยงแล้วเราไปทำธุระมาครับแถวสะพานมอญไปเที่ยวมานะฮะ ตกปลาวันนี้ครึ่งวันกับพรุ่งนี้เต็มวันมาดูกันครับว่าผลงานของเราจะเป็นยังไงครับกับฤดูกับเอ่อเปิดฤดูการตกปลาหน้าดินที่เขื่อนเขาแหลมครับไปครับรอรับชมได้เลย ผสมเหยื่อก่อน หมายแรกนะครับกำลังจะลงนะฮะ กับที่หมายไตแหลมนะครับเกาะไตเย็นนะครับ แต่ดูหมายแรกว่ากี่นาทีจะกินเบ็ดนะครับเดี๋ยวไปตามดูกัน กดไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วเบ็ด บักก็ว่าเอามันกลับมานี่มาแล้วนะมันได้ยิน
เฮียยี่สกแน่เลย
มันได้ยิน
เฮียยี่สกแน่เลย
เบ็ดกูตัวเล็ก
มานี่มานี่เรียกมานี่เรียกมันมาดิ
เบ็ดกูตัวเล็ก
เฮียเออต้องเปิดเบ็ด
ปากกาเลย
มาแล้วหวาน
ยี่สกอุ้ย
เฮ้ยแดงๆกูเห็นแดงๆไอ้ตุ้ยเขาแพ้เขาแพ้แล้วไอ้ตุ้ยเขาแพ้แล้ว
เอ้ย
แพ้ไปแล้วเรียบร้อยเขาแพ้ไปแล้วเรียบร้อย
เขาแพ้แล้ว ไอ้ตุ้ย
มาเร็ววางงี้เร็ว
เขาแพ้แล้วไอ้ตุ้ย
ไอ้หลบดิเร็วเร็ว
โอ้
เอ้ยเอาสวิงอันยาวๆเลย
เพื่อนต้องทักมา
โอ้ยจะเล่นหนังดอกเลยกูไอ้สัตว์เลย ไง
อ้อมฝั่งมาเดี๋ยวอ้อมมาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวปลาออกมา
จ้า
มาแล้วกามาแล้วอุ้ยกูเลยกู
จ้ามาแล้ว
กามาแล้ว
โอ้โห
เป็นไงครับมาถึง
มาถึงแล้วใช่ไหมเขื่อนเขาแหลมนี่
มาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่โอ้โหตัวแรก
นะเนี่ยเขาแหลมเลย
signature ของที่นี่นะครับปากกาดำนะฮะเขาแหลมตัวนี้ประมาณรวมๆมีสามโลครับไซส์นี้ถือว่าณตอนนี้ผมว่ามาตรฐานนะสองสามโลนี่ประมาณนี้ เราดูว่าใหญ่ๆจะมาบ้างหรือเปล่านะครับปากกาเขื่อนสี
จะมาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มสนุกแล้ว
อ่าปากกาเขื่อนสีเฮ้ย เขาแหลมเออโอเคครับเดี๋ยวดูครับตัวต่อไปจะมาหรือเปล่าไป
เอาแหลม
อันนี้ตามแล้ว
ปลานิลบอกว่าสายปลานิลเลย
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วไอ้ไอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยงานดูเอ็กชั่นมึงนะ
เฮ้ยกูว่าปลานิลว่ะ
โอ้ย
ว่าปลานิลตัวเนี้ย
ขึ้นมาแล้วตัวนี้ถ่ายนี่ถ่ายตัวนี้เลยถ่ายตัวนี้
มาแล้ว โอ้ยไง
ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว คุยไอ้โอ้ไม่ใช่ต่อแล้วเนี่ย
ต่อเหรอ
เรียบร้อย
ว่าปลานิลว่ะตัวเนี้ย
สวกสวกอยู่ไหนอะสวกอะ
เชื่อป่ะว่าปลานิลเอาไหมเดิมพันไหม
เฮ้ย
เดิมร้อยพอ
เห็นไหมล่ะกูบอกแล้วเป็นปลานิลเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้ยตุ้ย
วิ่งไปเลย
เบลอเลยเยี่ยมันนิน
เฮ้ยตักดิ
เฮ้ย
นี่ยังไงจับ
เฮ้ยมางี้
มานี่ดิมานี่มานี่มานี่
อะไร มันติดคันเลย
จับมึงเดินกลับเลยนะจอย
เฮ้ยผอมแล้วเนี่ย ปลาโหลไอ้สัตว์ดูดมากมากก็ว่าตาย
ตรงนี้กำลังฟิตเนสด้วยพี่ สวยงาม
โอ้ยแดงตัวนินตัวนี้แดง
อื
ปลาโปเลย
ม
ปลาแก่นะปลาแก่
ปลาแก่
ปลาแก่
นี่อยู่เป็นโล
อืมตัวเป็นโลเลยปลานิล
ใส่กวนแม่อีกแล้ว
โลกว่าไป
เลย
ปลาตายเดินตามโหล
เป็นไง ปลานิลฮะ ไตแหลมเขาแหลม กินเบ็ดเบอร์เจ็ดนะเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ใช้เบ็ดชินูนะผมใช้เบ็ดอิซาม่าเบอร์เจ็ดกามาเบอร์เจ็ด ไล่มา ไซส์ประมาณโลนิดๆครับ เดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่นอนครับเรารู้หลุมรู้เหลี่ยมแล้วเจอกันใหม่ตัวหน้าครับ ไป
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วปั๊บโอ้ย เขาดูให้เธออาบน้ำมา
โอ้โหปลานิลอีกแล้วมั้งเนี่ยกูว่า
เขาดูลูกให้มามาหาจ๋ามาให้แม่อาบน้ำ
โอ้ยต่อเนื่องเลยสุดยอดครับ
ไหนปะ มาคู่ด้วยแค่คู่
ทรงนี้ปลานิลอีกแล้วเนี่ย
ว้าว
สายสายมันเราเยอะมันจะสายหัวไปสายหัวมา
ไม่เอาไม่เอาเงี้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาก็ไม่
อืม
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ได้แล้ว
นี่ไงในถ้วย
โอ้ ยต่อเนื่อง
ใส่หัวไปใส่หัวมา
โอ้ยตัวนี้หัวจะใหญ่กว่าเมื่อกี้เลยนะ ดูดิดูมันสั่นเลย
ไอ้เปล่าติดลากมะพร้าวเปล่า
เยอะก่อนเดี๋ยวค่อยโม้เดี๋ยวหลุด
พี่ผมตกปลา
ไอ้เคนเอาไอ้ถุง
ดูปลาดู
ปลานิลแน่นอนเพื่อน
พี่บิ๊กหลับแล้วหนูยังไม่หลับเลยเขาหลับกันหมดนะ
สวยปลานิลแน่นอนใหญ่กว่าเมื่อกี้ด้วยกูบอกให้
แน่นอนนะต้องนอนแน่ๆนะ
เห็นช้อนเลยเห็นช้อน
ไม่ใช่จอนช้อนถีบผมตกน้ำไม่เอานะ
เขียนหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย
ยังอยู่
ยัง
ยังอยู่ยังอยู่ยังสู้อยู่
ขาเป็นแผล
กูเองดีกว่ามั้ง
นี่โอมได้ปลาแล้วโอมได้ปลา
โอเคไหม ออกมางี้
ตัวใหญ่
โอม
นี่พี่โอ่งมาดิ
กว่าเมื่อกี้นะ
ถอยไม่ได้เต็ม
ผ่านละ
โอ้โหเนี่ยใช่จริงๆอ่ะนะ
อีหนู ประเด็น
โอ้โห
อุ้ย สองตัวติด
รถติดโอ
ตัว้ใหญ่กว่าอีกโอ้โห
ย เห็นไหมตัวนี้ใหญ่ไป
ใหญ่กว่าอีก
ได้เรื่องได้เล่น
อืมหันมา
แล้วเอาอะไรเขาดูเขาดูให้หน่อย
อืมนี่
ตัวนี้ใหญ่กว่า
สองตัวติดโอ้โหสุด
โอ้ยสามตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ยอด
โอ้ยตัวนี้ท้องด้วย
ใหญ่กว่าเมื่อกี้โอ้โห
โอ้ยแม่
โอ้ยตัวเลอะเลย
นี่โคตรวันนินด้วยไอ้จอย โคตรวันนิน
เราไปตีกูมากดีกว่า
ดูนี่ครับ
ดูไหน ใส่ตะกร้ออ่ะ
ตัวที่สองนะ
แล้วยังไงอยู่ยังไง
เอามาได้ถอดขึ้นมาเนี่ยแบบเปลี่ยนให้มันหยิบมันดีขึ้นมา
ตัวแรกเพิ่งปลดไปเมื่อกี้เอง เนี่ยหลุมเดียวกันเลย
ตีไกลฮะ
ผมว่างานนี้สนุกแล้วเนี่ย
ดีขึ้นมาโมท่านโมท่านนี้ขึ้นมาคันแคนอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้
รู้วิธีแล้วรู้รู้หลุมรู้เหลี่ยมแล้ว
เออน่ะก็ไปงูได้โมขึ้นมาจะเปลี่ยนตะกร้อใหม่
น่าจะมีอีกหลายๆตัวนะครับ ไปเดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวดูต่อเลย วันนี้วันแรกนะครับ
สาถ่ายรูปกับปลาไหมพี่ฝนถ่ายลูกฝนถ่ายลูก
ขอถ่ายรูปกับปลาได้ไหมเราเราไม่ใช่เราเราไม่ใช่
ถ่ายไหม
ยืนถ่ายปลานี่จ๋าอยู่ด้วย
เจ้าของปลาถ่ายรูปได้ไหม
ปากกา เฮ้ยปนินไอ้ตุ๋ยไอ้เหี้ย
หนักหนักเลย
หลักเลยดูหน้าไอสัตว์หน้าเด็กเลยอย่าให้หลุดนะ
เฮ้ย
อย่าให้หลุดนะ
เฮ้ยสวิงไงสวิงไง
เปิดเบรกเปิดเบรกเลยได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแม่งยอมมันมันสู้เว้ยมันสู้เว้ย
เรียบร้อยไอสัตว์เรียบร้อยเฮ้ยเรือไป
เฮ้ยเรือมาดิเรือเรือเรือ
เรือไปเรือไป
เรือเรือเรือเอาเรือมาดิ เฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ดูดัง เออเออดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เร็วดิ
เฮ้ยสายสายมันเล็กสายสายมันเล็กต้องต้องเล่น
สาวมาดิ
เปิดเบรด้วย
เฮ้ยไม่ต้องเรือแล้ว
ไม่ต้องมาออกแล้ว
โอ้ยวิ่งออกมานี่แล้วเนี่ยใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่
พ่อนั่งอยู่ดูหนูอยู่นะพ่อกลัวหนูตกพ่อเลยไปไหนได้พ่อก็ดูหนู
โอ้โห หน้าเด็กเหวอเลยอ่ะ
แล้วเด็กเลยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้เจ้าต้องสู้
มาตัวสามนิ้ว
เฮ้ยไปสามหรอกอุ้ยหนักอึ้งเลยเนี่ย
กลัวเหยื่อมันจะไม่แตก
เนี่ยเนี่ยเหี้ยแม่งสู้มือเนี่ย เนี่ยเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มานี่เอามานี่
เนี่ย
เอามานี่เดี๋ยวไปไหนมันหูดูเลย
เดี๋ยวเฮ้ยปลานินปลาอะไรวะ
อะไรวะ
ปนิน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 
โอ้ยยังไม่เห็นปลาเลย
ปนินเออ
บัต
เฮ้ย
ไม่ใช่
เตอร์
หมอเอ้ยปลาเตอร์อุ้ย
หูตัวเบลอเลย
บัตเตอร์
โอ้โห
นู่นเห็นไหมปลาแล้ว
เฮ้ยครบเลยครบเครื่องเลยอ่ะ
เป็นแพ้ว่างั้นได้สัตว์รู้เรื่อง
เฮ้ยโอ้โหนี่ไม่
โอ้ยสัตว์ไม่เข้าปนินเลยอ่ะ
บัตเตอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ปากกา
แต่ตัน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 ไม่ถึงนะ
โคตรมัน สมการรอคอยแล้ว เป็นบัตเตอร์บัตเตอร์ตัวนี้ให้เป็นบัตเตอร์
เตยยา
บัตเตอร์
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ย
โอ้โห ตกนี่รู้เลยนะ ช้อนหน่อยเพื่อนครับ เฮ้ยตุยช้อนหน่อย วัดไม่รู้เลยว่าปลาอะไร โคตรเทพ
เหลี่ยมนี้แหละ
ภาพบรรยากาศยามเย็นนะครับ ของวันแรกของพวกเรานะครับ เป็นไงฮะ ตอนเย็นวันนี้พิเศษนะครับ ก็จะไปทริปครอบครัวฮะ อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ มีครอบครัวผม ครอบครัวน้าเดียว ครอบครัวไอ้ตุ๋ยนะครับ แล้วก็น้องๆ แล้วก็เหล่าแม่บ้านนะครับ วันนี้ก็มาทำหมูกระทะกินกันที่แพเลย นะ ก็วันนี้ก็ลากันไปด้วยนะครับ ภาพบรรยากาศ เอ่ออันอบอุ่นนะครับของ พวกเรานะฮะทีมงานหวานวิ่ง
ครอบครัววันนี้
นะ เดี๋ยวกินหรูนะ เห็นไหมมีเป็ดด้วยนะ
กินเหมือนปลา กินเหมือนปลา
<laughs>
สั่งมาเป็ดอ่ะ
เออ
ลำไม่แตกแดกได้ไงให้ให้ให้ไลน์แมนมาส่ง
ไอ้ นะครับ มีเป็ดหันใช่ปะวะ
เป็ด
หัน
เป็ดเป็ดย่าง
เป็ดย่างเกลือ
เออเป็ดย่าง
เกลือ
เป็ดย่างเกลือ
เกลือนะครับ แต่เราหันหมุนเอา
เราหมุนเอาเราหมุนมันลูกหมูหมุนอะลูกหมูหมุน
ธรรม ธรรมดาโลกไม่จำเลย
ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาติดตามมาต่อว่าจะมีปลาเกมนะฮะ วันนี้พรุ่งนี้ผมจะ อยากได้ปากกานะแน่ถือนะ
ปากกาปากกาปากกา
จะไปเขียนอะไร
เฮ้ย มาที่นี่ต้องให้ปากกาครับ sig signature ของเขาเลย
โอ้ปากกาที่นี่โอ้โห ปีแล้วปีแล้วปากกาใช่ป่ะ
ใช่
ปีแล้ว
นะครับ
ผมจำได้อยู่
พอซื้อจากร้านทุกอย่างยี่สิบมาสองแผง
เฮ้ย ไม่ใช่ปากกา
อ๋อนึกว่าปากกาอย่างนั้นอ๋อไม่ใช่นะอ๋อผมเข้าใจผิดพอดีเป็นคนเข้าใจอะไรยากอ่ะ
ปากกา โอเคครับ นะเดี๋ยวคืนนี้เราก็ล่ำลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศ
พรุ่งนี้เรามาเจอกัน
ประมาณนี้ เดี๋ยวเช้าวันนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับ ไป กินได้
เรื่องของไม่เอานะ อะไรวะเฮ้ยขี้โคก
อะไร
อ๋อยังไหนวะ
เช้าวันที่สองนะครับสำหรับพวกเรานะฮะที่แพไตแหลมนะฮะเขื่อนเขาแหลม วันนี้อากาศ ผมมองว่าเลวร้ายมากนะดูด้านหลังผมเนี่ยฝน นะครับสำหรับเมื่อคืนก็ฝนตกอย่างแรงนะตอนนี้ใครจะมาก็ เออ เช็คสภาพอากาศก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เป็นฝนตกนะไม่รู้ปลามันจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวเราคอยมาดูกันนะครับแต่ผมมองจากสถานการณ์แล้ว มันต้องกินนะเพราะวานมันกินขนาดนั้นนะแต่วันนี้ฝนตกนะอุปสรรคของเราเลยคือฝนเรามาดูกันนะครับส่วนวันนี้ตัวเบ็ดผมแนะนำหน่อยดีกว่าก่อนเลยดีกว่าตัวเบ็ดนะครับ เบ็ดเล็กเนี่ยเบ็ดเออเบ็ด spinning ชุดเล็กนะผมจะใช้ชินุเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับแต่ส่วนเบ็ดเอ่อชุดใหญ่อะล็อกเบสเนี่ยผมใช้เอ่อกามานะครับเบอร์เจ็ดพอเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะฮะปลาตัวนี้กินเบ็ดเล็กมากจริงๆนะ จากผมก็ไม่เคยเชื่อนะเนี่ยมาเจอครั้งนี้ผมเห็นกับตาผมต้องเชื่อแล้วตอนนี้ต้องคอยตามน้ำกันไปก่อนนะครับสำหรับ ตัวเบ็ดตกปลาหน้าดินตามเขื่อนนะครับ นะฮะส่วนวันนี้เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงครับต้องคอยติดตามดูกันเลยวันนี้เรื่อยๆในวันสุดท้ายของพวกเราแล้วนะฮะวันที่สองกับที่ไตแหลมเขื่อนเขาแหลมไปครับ ใครตีมันอะ เดียว ปลาใหญ่ด้วย ปลาใหญ่ น่าจะเป็นปากกา เออช่องนี้เลย เดี๋ยวจุ่มล้อไว้เลยเพื่อน อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตีไม่ถึงสองสามนาทีเองนะตีแล้วก็ไม่ดูด
วิ่งมา
เกี่ยวอะไรวะจำไม่ได้แล้วหมูเหมือนกันเนี่ย
เป็นไงครับ ก็จบสิ้นลงไปนะครับสำหรับทริปตกปลาสองวันหนึ่งคืนกับพวกเรานะครับ ที่ ไตแหลมเขื่อนเขาแหลมครับ ผลงานปลารวม ประทับใจนะวันแรกผมมาถึงนี่ก็เที่ยงนะตกปลาจริงก็ประมาณบ่ายโมง
แบบมง
นะครับ
บ่ายโมง
ดีเมื่อวานเมื่อวานผมตุนไม่เยอะหน่อยเมื่อวานเน้นปลาหมอตะกาบบานเลยนะฮะวันนี้ฝนมันตกนะครับ อย่างที่บอกไว้ แต่ก็วันนี้ปลากากินล้วนๆเลยนะเมื่อวานเราได้ปลากาแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว
อ่าวันนี้กินห้าทีได้ห้าตัวเลยนะปลากาไม่หลุดเลยวันนี้โหสุดยอดฝีมือนานๆมาทีนะฮะหมานหมังหมังจริง ๆนะครับ ส่วนใครจะรีบมาฮะเอ้ยใครจะมาไทยไทยแลนด์ตอนนี้ครับลองโทรติดต่อดูครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างนี้นะฮะลองโทรสอบถามดูว่าว่างที่ไหนรู้สึกว่าตอนนี้เขาเริ่มจะเต็มแล้วนะเพราะว่าทางไตแหลมเนี่ยทางเรดาร์เนี่ย เออปลามันเริ่มกินละปลาเข้าแล้วนะครับ สังเกตดูแล้วทุกแพนะแพไม่ว่าจะแพใกล้เคียงกันแพพี่นกแพอะไรเห็นเยอะปลากันหลายตัวนะครับ ลองโทรมาดูคุยดูไตแหลมดูครับ ค่าบริการก็คือแพสี่พันมั้งค่าแพสี่พันรวมหมดเลยค่าอ่อยค่าเรือรับส่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับผมนะครับกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหนกันนะครับ ก็อย่าคอยมาติดตามรับชมกันนะฮะอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะฮะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับที่มีพวกเราสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
จบ
จบ
ถังมา
เดี๋ยวเพิ่งรู้ก่อน
ทำนี่
แสดงว่าพี่เคนใส่บุหรี่